วิธีใช้โสมแดง หนึ่งลิตรผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตร ถัง สองร้อยลิตรก็ใส่สองร้อย
ถุงมันชื่ออะไรถุงมันอะ
ซีซี สำหรับอะมิโน ผสมน้ำก่อน
อันนี้ที่เป็นผงผสมน้ำแล้ว
นะครับนะอย่างผงผสมน้ำก่อน หนึ่งซองผสมน้ำหนึ่งลิตรนะแล้วก็แบ่งสัดส่วนเท่ากันกับโสมแดง
ใส่เท่าไหร่เนี่ย สองร้อย
นะและสามารถใช้กับนะผสมกับยาในท้องตลาดได้เลย
สำหรับ
ขอขอบคุณนะครับสำหรับสวนพี่ธนงที่
ฉีดน้ำเนี่ย
เอาข้อมูลมาฝาก
แล้วก็ยาเชื้อรา
วันนี้ฉีดครั้งแรกครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา สองห้าหกสอง มีสวน ขนุน น้อยหน่าสวรสแต่ตอนนี้กำลังฉีดนะสวนน้อยหน่าครับ ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับภาพ
ถ้า ถ้าถ้าสมมติมีรถมาปะยางแล้วไอ้ตอนมันฉีดยาอยู่แล้วมันจะเข้าบ้านรถอะไร
ให้หลวงพ่อมารับ อันนี้ใส่
แล้วก็
ฝาหนึ่ง
หนึ่งฝาเป็นเน็กยาฆ่าแมลง
โอเคเรียบร้อย
ขอขอบคุณสำหรับภาพที่พี่ธนงส่งมาให้นะครับ หลังจากผสมโสมแดงอะมิโน
เอาแล้วเอาแล้ว
นะครับ และยาตามท้องตลาดแล้ว
วิธีการฉีด
ก็เริ่มฉีดนะครับ นี่คือฉีดครั้งแรกนะครับ ที่พี่ธนงส่งเข้ามา มีทั้งสวน
ก็ติดชีวิตคนฉีดยา
น้อยหน่า สวรสแล้วก็ขนุน นะครับนะตอนนี้เนี่ยฉีดสวนน้อยหน่าก่อนนะครับ พี่ธนงเริ่มฉีดแล้วก็เอาข้อมูลดีๆมาฝากพี่น้องเกษตรกรนะหลังจากฉีดแล้ว ได้ผลอย่างไรประทับใจอย่างไร เดี๋ยวจะติดตามมาฝากเพื่อนพี่น้องเกษตรกร ทุกทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณไว้ณที่นี้สำหรับพี่ธนงอินด้วงขอบคุณมากๆครับ
ใช้เครื่องใหญ่
สวัสดีครับ แล้วเราจะนำผลงานโสมแดงของสวนพี่ธนงที่จังหวัดสระแก้วมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ สนใจติดต่อมานะครับ บ๊ายบาย